หมูบักนาวเนาะ หมู ขอใส่มือเด้อ ถนัดใส่มือ บ่ทันเปรี้ยวปานใด ขอบีบบักนาวเพิ่มเด้อจ้ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วเนาะ ในช่อง TudTu Tud เนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะพามากินหมูบักนาวเนาะ หมูบักนาวของเฮาก็จะมีผัก ก็จะเป็นพริกออร่า มีบักนาว มีคะน้า มีแตง มีเบบี้คอส มา เฮามาเริ่มกินกันเลยเนาะ คำแรกเลย บ่ต้องคิดหลาย หมูนี่เป็นหมูสันเด้อจ้ะ เห็นเขาสไลด์มาให้ บ่ทันเปรี้ยวปานใด ขอบีบบักนาวเพิ่มเด้อจ้ะ